Mr. Durst?
Yeah?
We need your help. Pulling into the diner about now should be four top secret agents. One of them is carrying.
เอ้ยกูทำเพลงประเทศไทย แต่กูก็อยู่ตรงนี้ไง ตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจากกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูทีตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจากกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูที
เกลียดกูแล้วไงตอนนี้กูอยู่กับ NA ประเด็จการกูไม่เอาเดี๋ยวกูจะหยุดมันเองไอ้ก้อนน่ะแบงค์เจ้าให้เขามาอยู่ในกางเกงบิดตามกูไม่ทันมึงเลยต้องจบไปตามเกมแต่กูไม่ตามใครกูทำกันตามใจและกูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงเป็นใครทำไมกูต้องฟังทำไมต้องสนใจจะหยุดกูได้ไงมึงไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่กูแม่แค่เพิ่งสตาร์ทกูพุ่งกันที่จะขวางเอา
เพราะว่ามัน ถ้าว่าเด็กไม่ทำ แต่มามันก็เป็นทางเดินน้ำตกออกมาเรื่อยๆ
feeling like the fast ก็เรามันคนละคาดบางคนมันรักเราแค่ตอนเราสุขเรามีเหลี่ยมตามมันให้ทันมึงไม่ได้หลอกกูฟรีแค่อยากให้มึงได้เข้าใจว่ากูไม่เหมือนใครอย่าคิดที่จะขวางตอนที่กูไม่สนใครไม่กลัวมึงลูกใครอยากไปก็เข้ามาทำไมต้องลีลาพวกมึงมันไม่มีปัญญ
แต่ผมจะวิ่งฝั่งนี้ คือรถเมล์ลำบาก เรามา เรา ไม่ ค่อยสนับสนุนนะครับนานๆ
ตอนนี้กูพุ่ง
า
ก็มาที
เกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจากกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูทีตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจากกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูที
ไป ภูตั้งแก้งกระอามนะครับ
กูหล่อดูดีสาวสาวอยากให้เอา
ไต่ขึ้นตามระดับความสูง
เมียมึงบอกกูว่าคืนนี้ยังไม่เมา
นี่แหละครับ
จัดกี่ช็อตดีเอางี้เลยละกันนับ one two three คืนนี้กูต้องมันให้สุดเลยหยุดไม่อยู่เลย ดูที่หุ่นเธอ
นี่อยู่ที่เวลา 17 นาฬิกา
แม่งก็โคตรเอ็ก แม่งโคตร bullshit มึงก็ดูดีเพราะว่าคืนนี้ กูต้องเมาพักพวกเราเอาให้สุดเพราะว่าตอนนี้พวกกูเดินนำหน้า พวกลูกกระจอกอยากจะเดินตามบ้าง พวกกู so hot ไม่มีใครขวางหน้า NA you know me ถามจริงใครจะกล้าไอสัตว์พวกมึงมันขยะเกินไป สวะยังมึงขี้กากยังมึง ระดับยังกูมึงจะตามทันไหมสวะเมืองไทยกระจอกชิบหายไอ้ควาย
เอ้ย กูทำมาตั้งนานและมีปัญหาเต็มโจทย์ตอนกูล้มที่พวกเสร่อเต็มหมดน้ำลายพ่อมึงก็เอาไปใส่เต็มกดแล้วมึงอย่าทำเป็นหน้าตึงเมียมึงขี้กากเต็มโนปีเกิดกู46แต่เมียมึงโดนกู69มึงโดนกูนำไป6เท่าตอนกูตังเป็นปึกพวกมึงไม่มีตังแดกเหล้า เก็บปากพวกมึงไว้แดกข้าวและกูยังเหมือนเดิมกับคนที่เดิมกับกูมึงมันหน้าเงินทำไมไม่ลองกลับใจใครที่ไม่เหมือนเดิมมึงก็ลองย้อนกลับดูตอนไม่มีใครสนใจกูจะไม่ย้อนกลับไป ก็เนียนแน่ you know me เอ้ย ไอ้ควาย
เดี๋ยวเราลงแล้วครับแสงมันหมดแล้วแสงอาทิตย์ลงแล้ว ทางค่อนข้างจะชันอยู่นะครับ
Yeah. Let's go. Hey. Woo. Oh. Yeah. ผ่านมาหลายปีกูยังคง still every day every time เพลงไม่จบกูไม่นอนเพราะกูกลัวความจนสับสนมาบั่นทอนนี่มันคือเรื่องจริงทุกๆฉากทุกๆตอน work hard play hard กูเขียนเพลงใส่กระดาษทุกๆคำที่กูสปิตมันไปติดตลาดลองมองย้อนดูที่ผ่านมากี่ปีชื่อเสียงเงินทองกูไม่ได้มาฟรีและพอมาไลฟ์กูไม่กินให้มึงรู้เริ่มต้นจากศูนย์กูอยากลองกูอยากรู้ไม่เป็นศัตรูกูช่วยตู้เสื้อผ้าอาจไม่มีเงินตาและไม่มีความถนัด yeah กูเลยต้องทำมันต่อไป yeah พ่อแม่กูต้องสบาย yeah แผลนิดเดียวไกลหัวใจ yeah สู้ต่อไปจนกูตาย yeah มึงไม่ใช่กูมึงเลยไม่รู้ yeah เอ้ย follow me ตามกูมาถ้ามึงอยากรู้โลกมันเป็นไปแต่ว่ากูไม่เป็นตาม yeah เอ้ย กูเดินต่อไปไม่มีวันทันกำลัง yeah เอ้ย และในทุกๆวันกูใช้ชีวิตให้คุ้มกว่าเดิมนี่คือ feel กูไอ้นี่เนี่ยหมอฟังอีโดมและเป็นธรรมดาที่กูต้องเดินก้าวผ่านกูไม่คบคนพาลและกูไม่เดินร่วมทางกูไม่ได้สบายกูเลยต้องเดินตามเกมและในทุกๆวันกูยัง still the same เมื่อพวกขี้กูเลยไม่ watch your name สัตว์ทันในน้ำกูไม่มีวันจะตามเทรนแล้วแต่มึงละกันเพราะว่าพวกกูคิดต่างฮิปฮอปหมอลำกูฟังแม่งทุกอย่างเอาที่มึงสบายทำไมอยากฟังแค่เลื่อนผ่านเพราะยังไงสุดท้ายทุกคนต้องกลับไปเท่าทานสู้จนวันสุดท้ายกูไม่มีวันหันกลับหลังพร้อมจะรู้เสมอถ้ากูไม่ผิดกูสวนกลับนี่คือชีวิตกูและกู still the same นับจนวันสุดท้ายจนกว่าสิตายจากกัน
คนพ่อกูต่างๆตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเล็ก พ่อก็เป็นฐานถ้าผ่านมึงก็เป็นเพชรผู้กองมันต้องผ่าน
วันนี้เราซ้อมแค่นี้ก่อนนะครับเราวันนี้ มาคนเดียวด้วยแล้วก็มัน
จะไม่เยอะกับคนเราแต่ละคนตลบแต่แรงก็พวกกูเจอกับมันเสมอกับพวกคนที่ประจบประแจงเข้ามาและชมมันทำมันชอบมัน